สวัสดีพี่น้องชาว Droidfriend ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ App ทีม iOS เจ็ด ครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ รองรับระบบการใช้งาน Android สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ รูปแบบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ถือว่าถูกใจ ครับสวยงามดี ครับ ก็เกิดว่าเป็นเวอร์ชันก่อนๆก็จะมีแบบ เหลี่ยมขึ้นมาทำปุ่มให้มันดูนูนดูมีสามมิติ แต่ปัจจุบัน ได้ ปรับเปลี่ยนก็ คิดว่าน่าจะทำตามไอ้พวก Windows แปดอะ คล้ายๆกัน ครับ แล้วก็มันจะ มี เรื่องน่ารำคาญอยู่อย่างคือ พวกโฆษณาเยอะไปหน่อย กดปุ๊บโฆษณาก็ขึ้น กดแอปไหนโฆษณาก็ขึ้น ก็ อืม ก็ต้องมาขยันกดปิดโฆษณามันตลอดครับ อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนละ เออ ไง ก็ พัฒนารูปแบบคล้ายๆ Windows แปด ก็คือจะเป็นแบบ เหลี่ยมเป็นภาพแบบ ภาพแบน อ่ะครับ คะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามจุดแปด โดยคนที่โหวตจะอยู่นี่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คน อืม คิดดูแล้วมันก็ มันก็น่าพิจารณาว่า <laughs> คิดว่ามันจะไปรอดหรือไม่รอดก็ ผมคิดว่าจะให้ดีที่สุด ก็ต้องเอ่อจัดการเรื่องพวกโฆษณา เนื่องจากพวกโฆษณานี้จะเยอะเกิน และบางแอป กดไปปุ๊บ กดไปก็ไม่มีอะไรขึ้นมา ไม่รู้มันจะทำขึ้นมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ครับ ครับ ยังไงใครที่อยากลองทดสอบ ก็สามารถเข้ามาโหลดได้โดยพิมพ์คำว่า iOS เจ็ด เฉยๆก็พอครับ นี่ iOS เจ็ด นี่เลยครับ อันแรกเลย ครับ ยังไงผมขอจบการรายงานเพียงแค่นี้แหละครับ